อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของผู้ชายขู่ทำร้ายผู้หญิงเหมือนกัน อันนี้เป็นหนุ่มเนี่ยคือเขามีปากเสียงกับแฟนของเขา
ครับ
แล้วก็พอเหมือนจะเลิกกัน ก็ไปง้อผู้หญิง
เอาไปขอคืนดี
ไปง้อผู้หญิงแต่ว่าพกปืนไปด้วย
โอ้
แถมขู่อีกนะ
โอ้
ขู่เขาจนผู้หญิงเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวค่ะ และทีนี้คุณผู้ชมง้อไม่สำเร็จ ปรากฏว่าตำรวจเนี่ย ตามรวบตัวได้แล้วนะ เพราะว่าถือว่าเป็นพฤติการที่อุกอาจจริงๆทีนี้พอจับตัวได้ปรากฏว่าตรวจสอบนะชายคนนี้เขาเสพยาเสพติดด้วยค่ะและที่สำคัญตำรวจว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจเหมือนกันนะว่าป่วยหรือเปล่าเราย้อนไปดูเหตุการณ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งตามที่เห็นในภาพเลยคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยกว่า50นายปิดล้อมรถกระบะบริเวณสี่แยกไฟแดงท่าเรือที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะก็เกลี้ยกล่อมให้นายณัฐพลนะคะมอบตัวแต่โดยดีหลังจากที่เขาใช้ปืนพกสั้นจ่อหัวที่แฟนสาวนะคะที่บ้านพักตอนนั้นบอกว่าจะขอคืนดีแต่ว่าแฟนสาวไม่คืนดีด้วยเขาก็เลยโกรธคุณผู้ชมก็เลยบังคับแบบนี้ก่อนที่จะบังคับให้พ่อขับรถกระบะพาหลบหนีจากตัวเมืองกาญจนบุรีหนีไกลมากคุณข้ามอำเภอเลยนะระยะทางประมาณสัก30กว่ากิโลได้แล้วก็ไปจอดยังจุดเกิดเหตุก็คือที่สี่แยกไฟแดงท่าเรือเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
จริงๆพ่อของคนที่ก่อเหตุก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมลูกตัวเองอยู่บอกพ่อพูดอยู่ชั่วโมงกว่า จะให้ลูกเนี่ยลงจากรถมามอบตัวพร้อมกับปืนแต่ไม่เป็นผลไง ลูกกูไม่กลับแล้วเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ลงมาบอกกลัวจะติดคุกเพราะตัวเองเคยมีประวัติถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายมาก่อน
โอ้
จนต้องเรียกกำลังเสริมเป็นใครรู้ไหมแม่เรียกแม่มา แม่พูดกระทั่งว่าไม่ต้องกลัวลูกเอ๋ยถ้าหนูไปโรงพักเดี๋ยวให้เขาใส่กุญแจมือหนูกับแม่ด้วยไปด้วยกันมีแม่ไปด้วยเผื่อหนูจะคลายความกังวลพูดขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
นู่น ผ่านไป3ชั่วโมงกว่าสุดท้ายผู้ก่อเหตุออกมามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนขนาด.38นะครับ
คุณผู้ชมคะตอนแรกเนี่ยมันมีข้อมูลสับสนนะคะซึ่งตำรวจยืนยันเลยบอกว่าจริงๆแล้วชายคนนี้เนี่ยอายุ27ปีแล้ว
ตอนแรกรู้สึกข่าวตีออกไป17ปีน่าจะอย่างนั้นแต่ความจริงคือ27ปี
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าหากว่า17ปีเท่ากับว่าชายคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่แต่ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วยืนยันค่ะว่าเขาอายุ27ปีนะคะซึ่งคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ฝ่ายหญิงอ่ะเขาไม่เอาเรื่องกรณีที่ไปขู่เขาเอาปืนจี้ที่ศีรษะเขาเขาไม่เอาเรื่องนะแต่ว่าเรื่องของการ ต้องตรวจสอบด้วยปัสสาวะเป็นสีม่วงหรือเปล่าและเป็นสีม่วงจริงๆด้วยนั่นก็หมายความว่าเขาเสพยามาด้วยค่ะตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไป2ข้อหาก็คือเสพยาเสพติดรวมถึงเอาผิดตามพรบอาวุธปืนด้วยนะคะแม้ว่าปืนเนี่ยเบื้องต้นจะตรวจสอบแล้วนะว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนเป็นปืนของพ่อแต่ว่าการที่คุณพกพาและไปใช้ก่อเหตุแบบนี้มันก็มีความผิดตามพรบอาวุธปืนค่ะนอกจากนี้นะคะจะตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่านายณัฐพลเนี่ยมีอาการทางจิตด้วยหรือไม่นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ